เหตุสารเคมีรั่วไหลในเขตท่าเรือแหลมฉบัง ล่าสุดกู้ภัยยังหามนักเรียนสูดดมสารเคมี อาเจียนหมดสติ ส่ง 3 โรงพยาบาลเพิ่มกว่า100 คน ด้านศูนย์ปลอดภัยการท่าเรือแจ้งว่า อุดรอยรั่วไหลที่บริเวณระวางเรือเพร์ลริเวอร์บริดจ์ได้แล้ว พบเป็นสารเคมีชื่อคลาส 3 เป็นของเหลวไวไฟ สาเหตุจากขนย้ายตู้คอนเทนเนอร์แล้วเกิดการกระแทก ล่าสุดมีรายงานว่าโรงพยาบาลอ่าวอุดมและวิภาราม ไม่สามารถรองรับผู้ป่วยเพิ่มได้แล้ว ตำรวจภูธรภาค 1 บุกจับนายณรงค์ฤทธิ์และนายปัญญาศรีแจ่มดีชาวสุพรรณบุรี คนร้ายวางยาพิษตัดงาพลายคล้าวเสียชีวิตที่วังช้างอยุธยาแลพเนียด พร้อมยึดงาช้างของกลางได้ที่จังหวัดนครสวรรค์เตรียมแถลงข่าว 16 นาฬิกาวันนี้ หลายมณฑลทางภาคใต้ของจีนเกิดฝนตกหนักดินถล่มก่อนที่พายุรามสูรจะมาถึงมีผู้เสียชีวิตจากดินถล่มที่หูหนาน 5 คนและถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตที่มณฑลเจียงซีอีก 6 คน
สนับสนุนโดยคุกกี้สอดไส้ครีมและแยมตราดิวเบอรี่